สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าขบคิดมากๆ จากการปฏิบัติธรรม คือเรื่องที่ว่าความสงบที่หลายๆ คนก็พยายามแสวงหากันเนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วมันอาจจะกลายเป็นกับดักได้ จากข้อมูลที่เรามีทั้งข้อความคัดย่อ แล้วก็คำบรรยายธรรม วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมความสงบทางใจอย่างเดียว อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แล้วมันเป็นอุปสรรคไปได้ยังไง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ นะคะ เพราะว่ามันสะท้อนความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยๆ เลยในการปฏิบัติธรรม คือการที่เราไปพอใจแค่ความสงบจากสมาธิ หรือสมถะ หรือบางทีก็แค่ความสบายในชีวิตประจำวันทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ จนอาจจะทำให้การเดินทางไปสู่ปัญญา หรือวิปัสสนา ซึ่งเป็นแก่นแท้ของการพ้นทุกข์จริง ๆ เนี่ย มันหยุดไปเฉยๆเลย
อือฮึ งั้นเรามาเจาะตรงนี้กันเลยดีกว่าครับ แหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขาพูดถึงอาการติดสงบ ว่าเป็นเหมือนภัยอย่างหนึ่งเลยนะ ต่อการบรรลุธรรม ฟังดูขัดๆนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คิดว่า เอ้า ปฏิบัติก็เพื่อให้ใจสงบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็นจุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนกันนิดนึง คือจริง ๆ ความสงบเนี่ยเป็นเหมือนผลพลอยได้ที่ดีนะ จากการฝึกสมาธิ แต่ว่ามันไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด ไม่ใช่การดับทุกข์ที่แท้จริง การที่เราไปยึดติดว่าความรู้สึกสงบนิ่ง ๆ สบายๆเนี่ยแหละ คือเราบรรลุธรรมแล้วหรือพอใจอยู่แค่นั้น ทางธรรมท่านเรียกว่านิทรานะคะ คือเหมือนเราหลับไหลทางปัญญาไป การบรรลุธรรมจริง ๆ ที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยท่านเน้นที่ปัญญา คือต้องเห็นความจริงไม่ใช่แค่การไปเสพความรู้สึกสงบเฉยๆค่ะ
อ๋อ ครับครับแสดงว่าปัญหาจริง ๆ มันไม่ใช่ตัวความสงบเอง แต่เป็นการที่เราไปยึดติดไปเข้าใจผิดว่านั่นคือที่สุดแล้ว ซึ่งก็น่าคิดนะครับ เพราะหลายคนมากๆเลยที่มุ่งหาความสงบเป็นหลักในการปฏิบัติ
ถูกต้องเลยค่ะ คือการติดในความรู้สึกสบายจากความสงบตรงนั้นนั่นเอง ทีนี้แหล่งข้อมูลก็ยังชี้ไปอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่อาจจะส่งเสริมให้เกิดการติดขัดแบบผิวเผินในยุคสมัยนี้ก็คือเรื่องของความสะดวกสบายต่างๆ
ใช่เลยครับ ประเด็นเรื่องความสบายในยุคปัจจุบันเทียบกับสมัยก่อนนี้ชัดมาก สมัยนี้การเดินทางที่พัก อาหาร หรือแม้แต่การเข้าถึงธรรมะ การฟังธรรมผ่านสื่อต่างๆ มันง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆ อย่างที่เขายกตัวอย่างหลวงตามหาบัว ที่ท่านลำบากเดินทางไกลมาก เพื่อจะไปหาหลวงปู่มั่น
อืม ใช่ค่ะ ความสะดวกสบายพวกนี้นี่ แม้ว่าข้อดีคือทำให้คนเข้าถึงธรรมะได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ก็เป็นเหมือนดาบสองคมได้เหมือนกัน คือมันอาจจะทำให้ผู้ปฏิบัติเรียกว่าอ่อนแอลงก็ได้ ขาดความอดทน ความมุ่งมั่นตั้งใจ กลายเป็นการปฏิบัติแบบฉาบฉวยทำพอเป็นพิธีไม่ค่อยเห็นคุณค่าของธรรมะที่ได้มาง่าย ๆ บางทีเรื่องง่าย ๆ พื้นฐานอย่างการทำวัดสวดมนต์ก็อาจจะละเลยไปเพราะความเคยชินกับความสบาย หรือที่เรียกว่าติดสบายไปนั่นแหละค่ะ
เหมือนกับว่าความสบายภายนอกมันก็ส่งผลให้รากฐานความมุ่งมั่นข้างในมันอ่อนลงไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็มีกับดักที่มันลึกกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ ที่เกิดจากข้างในจริง ๆ แม้ว่าจะตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจังแล้วก็ตาม คือที่เรียกว่าการติดในสมาธิ หรือติดสงบ อันนี้อย่างกรณีหลวงตามหาบัวนี่ชัดเจนมากเลย
ใช่ค่ะ กรณีของหลวงตานี่เป็นอุทาหรณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ท่านปฏิบัติแบบเข้มข้นมากนะ จนสมาธิแน่วแน่มั่นคงไม่หวั่นไหวเลยอะ่ะ แต่ท่านกลับไปติดอยู่ในความสงบนิ่งๆอันนั้นน่ะ ตั้ง 5 ปีนะคะ เข้าใจผิดไปเลยว่า นั่นคือนิพพาน จนกระทั่งหลวงปู่มั่นต้องมาทัก มากระทุ้งแรงๆเลยว่า สมาธิแบบนั้นน่ะ มันเป็นสมุทัยทั้งแท่ง
สมุทัยทั้งแท่ง
ใช่ค่ะ คือเป็นตัวก่อทุกข์ซะเองไม่ใช่ทางดับทุกข์ เป็นสมาธิแบบหมูขึ้นเขียง
หมู่ขึ้นเขียง
ค่ะ คือสงบนิ่ง ๆ รอวันโดนกิเลสเชือดเอา เพราะมันขาดปัญญาคอยป้องกันตัว หลวงปู่มั่นท่านก็เลยชี้แนะให้หลวงตาเปลี่ยนแนวทาง หันมาเจริญวิปัสสนาแทน คือใช้สมาธิที่แน่วแน่นั่นแหละ เป็นฐานในการพิจารณากาย เวทนา จิต ธรรม ให้เห็นความจริงของมัน
โอ้โห น่าทึ่งมากนะครับ คือแม้สมาธิจะลึกจะนิ่งขนาดนั้น ก็ยังเป็นกับดักได้ถ้ายังขาดปัญญาไปกำกับ แสดงว่าบทบาทของครูบาอาจารย์คำชี้แนะนี่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ ในการจะดึงออกมาจากจุดนั้น
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ถ้าไม่มีหลวงปู่มั่นในวันนั้น หลวงตาก็อาจจะติดอยู่ตรงนั้นนานกว่านั้นมากๆก็ได้ ดังนั้นเนี่ยกับดักมันมีทั้งจากความสบายภายนอกที่ทำให้เราไม่อยากลงมือจริงจัง ที่เรียกว่าติดสบาย แล้วก็จากความสงบภายในที่ทำให้เราไม่อยากก้าวต่อไป ที่เรียกว่าติดสงบ สองอย่างนี้มันก็ขวางกั้นการพัฒนาปัญญาเหมือนๆกันเลยค่ะ
ครับครับ เข้าใจชัดเจนขึ้นเลยครับ เหมือนเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกันเลยที่ทำให้เราหยุดอยู่กับที่ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลภายนอกหรือภายในก็ตาม
ใช่ค่ะ ดังนั้นความสงบจากสมถะเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ในฐานะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจให้จิตเรามีกำลัง แต่ว่าต้องไม่หยุดแค่นั้น ต้องใช้กำลังจากสมาธินั่นแหละ ก้าวต่อไปสู่วิปัสสนา คือการใช้สติปัญญาพิจารณาให้เห็นความจริงของกายกับใจ หรือที่เรียกว่ารูปนามอยู่ตลอดเวลา เห็นว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะ แม้แต่ความสงบเองมันก็อยู่ไม่นาน เดี๋ยวก็เปลี่ยนไป ต้องฝึกมองสภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้น อย่างเช่นความคิดความรู้สึก สุขทุกข์ต่างๆ เนี่ยว่าเป็นแค่รูปธรรมนามธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เช่น เห็นว่านี่คือรูปเดินนี่คือนามคิด ไม่ใช่เราเดินเราคิดแบบนั้นนะคะ เพื่อจะได้ไม่หลงยินดียินร้าย ไม่หลงไปกับอารมณ์ต่างๆ ที่มันผ่านเข้ามา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าต้องใช้ความสงบนั่นแหละ เป็นเหมือนฐานที่มั่นคงในการออกไปสำรวจความจริง ไม่ใช่แค่เข้าไปพักผ่อนอยู่ในนั้นเฉย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ใช้สมาธิเป็นเหมือนแว่นขยาย ส่องดูธรรมชาติของกายของใจตามความเป็นจริง แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง สรุปง่าย ๆ ก็คือ การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงเนี่ยท่านมุ่งเน้นการพัฒนาปัญญา เพื่อให้เราเท่าทันโลก เท่าทันชีวิต ไม่ใช่แค่การแสวงหาความสุขสงบแบบชั่วครั้งชั่วคราว ความสงบเป็นเครื่องมือที่ดีค่ะ แต่ไม่ใช่จุดหมายปลายทางสุดท้าย
ครับ แล้วทีนี้บทเรียนจากเรื่องนี้ เราจะเอาไปปรับใช้อย่างไรได้บ้างครับ ในชีวิตประจำวันหรือในมุมอื่น
อืม นั่นสินะคะ ก็น่าคิดต่อเหมือนกันค่ะ สิ่งนี้ก็นำไปสู่คำถามสำคัญให้เราลองกลับไปพิจารณาดูนะคะว่าไอ้หลักการเรื่องการไม่ยึดติดกับความสบายหรือความสงบแค่ผิวเผินเนี่ย เราจะเอาไปประยุกต์ใช้กับแง่มุมอื่นในชีวิต นอกเหนือจากการนั่งสมาธิได้ยังไงบ้าง มีสถานการณ์ไหนอีกบ้างไหมที่เราอาจจะกำลังพอใจอยู่กับความสงบหรือความสบายแบบชั่วคราว จนมันกลายเป็นตัวขัดขวางการเรียนรู้ การเติบโตหรือการเข้าใจอะไรที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมหรือเปล่า อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อดูนะคะ